4 วิธีขับรถนานยังไง ไม่ให้เราปวดคอเมื่อยไหล่นะฮะ สวัสดีครับผม Doon DooBody นะฮะ ในช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์นี้นะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยต้องกลับบ้านเดินทางไกลกันนะฮะบางคนเนี่ยต้องอยู่ในรถนานที 6 ชั่วโมงบ้าง 10 ชั่วโมงบ้างกว่าจะถึงบ้านกันนะฮะ ในคลิปเนี้ยผมจะบอกวิธีการที่เราจะนั่งรถนานยังไง ปรับเบาะยังไงวางแขนยังไงนะฮะให้เราสามารถขับรถได้นานที่สุด โดยที่เมื่อยคอเมื่อยแขนเนี่ยให้น้อยที่สุดกันนะครับผมสำหรับวิธีแรกก็คือให้เรา นั่งขับรถให้หลังเนี่ยหลังล่างของเรานะฮะแล้วศีรษะของเราเนี่ยติดพนักเอาไว้อย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับผมเราจะไม่นั่งขับรถและในลักษณะที่หัวยื่นไปข้างหน้าแบบนี้ตลอดเวลานะฮะซึ่งการที่เราอยู่ในท่านี้ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้คอของเราเนี่ยมันยื่นไปตลอดเวลาแบบนี้แล้วก็กล้ามเนื้อช่วงบ่าช่วงไหล่เนี่ยมันเกร็งมากกว่าปกตินะฮะมันจะทำให้คอตรงนี้มันเริ่มเกิดการตึง แล้วก็เกิดการปวดหัว ตึงหัวแล้วก็อาจจะเกิดอาการเหมือนตาพร่าพร่าเบลอเบลอได้ขณะที่เราขับรถนะฮะฉะนั้นให้หัวติดพนักเอาไว้อย่างนี้ตลอดเวลาที่เราขับรถนั่นเองนะฮะยกและเพิ่มเติมอีกหน่อยนะฮะบางคนจะชอบเอาหมอนหรือผ้าขนหนูเนี่ยมาไว้ที่หลังอย่างนี้ก็ได้นะฮะเพื่อให้หลังเราเนี่ยมันยืดตรงขึ้นนะฮะและพอหลังเราตรงขึ้นเนี่ยหัวของเราเนี่ยมันจะติดพนักได้ง่ายขึ้น ลดความเคยชินจากการที่เรานั่งอย่างนี้นะฮะบางทีเบาะด้านหลังตรงเนี้ยมันโค้งมากเกินไปเนี่ยมันเลยทำให้เรานั่งหลังงอๆอย่างนี้นะฮะเพื่อให้หลังเนี่ยมันติดได้ ซึ่งในคนที่ตัวเล็กๆนะฮะสูงแบบสัก 140 150 แล้วขับรถคันใหญ่ๆนะฮะขาจะค่อนข้างสั้นนะฮะแล้วก็ขาเนี่ยมันจะติดกับเบาะตรงนี้มากเกินไปทำให้เราขับรถแล้วก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะฉะนั้นการที่เอาผ้าขนหนูหรือหลังหรือผ้าขนหนูหรือหมอนเล็กๆนะฮะมาไว้ที่หลังเนี่ยมันทำให้เราตัวของเราเนี่ยยืดมากขึ้น ขับรถได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะฮะระหว่างที่เราขับรถทางไกลเนี่ยเราไม่ควรเอาหมอนหรือผ้าขนหนูผืนใหญ่ๆมากๆนะฮะมารองที่หัวเด็ดขาดนะครับผมเพราะจะทำให้เราเกิดการปวดคอขณะที่เราขับรถเพราะถ้าเกิดอยู่ในท่าลักษณะนี้สังเกตว่าถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยคอของผมเนี่ยมันจะยื่นตลอดเวลาสำหรับวิธีที่2นะก็คือให้เราปรับเบาะ รถยนต์ของเรานะฮะปรับเบาะพนักของเราเนี่ยให้เอนนอนเนี่ยผมก็ปรับโดยการให้เบาะเนี่ยมันเอนไปข้างหลังให้มากขึ้น มากเพียงพอที่เรารู้สึกว่าเราสามารถจับพวงมาลัยได้สบาย แล้วก็วางศีรษะไปด้านหลังได้สบายนะถ้าแบบเอนมากเกินไป จะกลายเป็นว่าแขนของเราเนี่ยมันจะเอื้อมนะฮะแล้วก็หน้าเนี่ยมันจะอยู่ไกลจากกระจกมากเกินไปทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนการเพ่งหรือการมองระยะทางเนี่ยมันทำได้ไม่ค่อยถนัดนะเราต้องพยายามหาความพอดีของตัวเองให้เจอนะว่าเราสามารถวางแขนได้สบาย วางหลังได้สบาย วางขาได้สบาย แล้วก็สามารถมองทางได้สบายนะฮะสำหรับวิธีที่ 3 ก็คือวิธีการจับพวงมาลัยของเรานะฮะตำแหน่งมือที่วางจับพวงมาลัยนะให้มือของเราเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับหน้าอกหัวไหล่ตรงกันลักษณะนี้นะฮะซึ่งการที่เราเอามือจับพวงมาลัยในระดับนี้หรือระดับประมาณนี้จะทำให้ช่วงบ่าของเราเนี่ยไม่ต้องเกร็งตัวมากนะฮะแต่ถ้าเกิดเราวางมือสูงเกินไปอย่างนี้ บางทีมันอาจจะเผลอทำให้เราแบบเผลอยักไหล่อย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นเวลานานๆนะหรือบางคนชอบจับอย่างนี้ เนี่ยจับอย่างนี้บางคนไม่จับอย่างนี้แต่บางคนชอบจับอย่างนี้แล้วก็ ยักไหล่แล้วก็มองทางอย่างนี้เป็นเวลานานนะฮะทำให้เกิดการปวดคอปวดบ่าได้นะฮะตำแหน่งของข้อศอกนะฮะให้ข้อศอกเนี่ยวางมุม 140-150 องศานะถ้าเราสามารถขับรถอย่างเงี้ยได้นานๆโดยที่จะไม่ค่อยมีอาการปวดบ่าปวดแขนแล้วก็ช่วงหน้าอกตรงเนี้ยตึงได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าหัวของเราเนี่ยจะติดอยู่นะฮะแต่ถ้าแขนมันตึงอย่างเงี้ยต้องมีการเอื้อมอย่างเงี้ยแต่เวลาเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าอกจะดึงให้คอตึงและทำให้เกิดการปวดคอได้ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีที่4นะฮะระหว่างทางเนี่ยมันปวดนะฮะจะทำยังไงดีนะฮะในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะก็คือถ้าเราขณะที่ขับรถอยู่เนี่ยแล้วมีการปวดตึงคอช่วงนี้ขึ้นมาเนี่ย ให้เราใช้วิธีการเอาหัวดันเบาะนะฮะหัวดันเบาะก็คือหน้าเรามองตรงลักษณะนี้นะฮะไม่เงยหน้าไม่ก้มหน้าแบบนี้หน้ามองตรงทำธรรมดาแบบสบายๆนะฮะจากนั้นเราเอาหัวตรงนี้ของเราเนี่ยตรงนี้ของเรานะฮะ ดันเข้าไปในเบาะนะฮะดันเข้าไปในเบาะเวลาดันเนี่ยดันเหมือนจะเอาหัวของเราเนี่ยจมเข้าไปนะใช้การเหมือนหดเนี่ยหดคอเข้าไปลักษณะนี้นะฮะแล้วดันสู้แรงกับเบาะนะฮะโดยที่เราไม่แอนอกยืดอกขึ้นมาแบบนี้นะฮะ หลังติดเอาไว้ไม่ใช้มือดันพวงมาลัยแล้วก็ดันหัวเข้าไปอย่างนี้นะฮะทุกอย่างปล่อยแบบสบายๆหมดยกเว้นแค่ศีรษะตรงเนี้ยของเราเท่านั้นนะฮะใช้หัวตรงเนี้ยดันเบาะเอาไว้ค้างไว้อย่างเงี้ยเป็นเวลา5วินาทีนะฮะแล้วก็ผ่อนแป๊บนึงแล้วก็เริ่มดันใหม่ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อช่วงคอด้านหลังตรงนี้ให้มันออกแรงนะเพื่อให้กล้ามเนื้อช่วงด้านหน้าเนี่ยมันเกิดการคลายตัวได้ด้วยแล้วก็เป็นการให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้เป็นการขยับเขยื้อนหรือได้เป็นการออกแรงนะอาการปวดบ่าปวดคอเนี่ยก็จะลดลงได้บ้างนะแต่ถ้าเกิดเรามีการปวดคอด้านข้างตรงนี้ด้วยหันหน้าทางขวาโดยที่ตาเราก็มองถนนอยู่นะเราไม่ต้องแบบหันถึงขั้นนี้หรอกฮะเราแค่หันขวาเท่าที่เรายังคงมองถนนได้แล้วก็จากนั้นให้เราโฟกัส ที่หัวด้านข้างตรงนี้ของเรานะหัวที่สัมผัสเบาะอยู่นะฮะกดดันเข้าไปตรงๆโดยที่ตาของเรายังคงมองถนนอยู่นะฮะดันค้างไว้5วิเพื่อเป็นการบังคับให้คอซีกขวาออกแรงมากขึ้นนะฮะถ้าเราปวดข้างซ้ายเราก็หันหน้าไปทางซ้ายโดยสามารถทำอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆทั้งวันเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์นะฮะก็คือเตรียมลูกเทนนิสมาหรืออะไรก็ได้ที่มันกลมๆนูนๆแข็งๆนะฮะสมมุติเรามีการปวดช่วงนี้เราก็เอาลูกเทนนิสวางตรงช่วงเบาะตรงนี้นะฮะแล้วก็เอามือจับเอาไว้แล้วก็ ขึงแล้วเวลาขับรถนะฮะแล้วก็ขึงแบบนี้ นะครับผมขึง ประมาณสัก 2-5 นาทีนะฮะต่อข้างนะครับผมขึงอย่างนี้ที่สำคัญที่สุดเวลาที่เรากดเราขึงนะก็คือ ขับรถช้าๆนะฮะหรือจอดรถจะดีที่สุดนะครับผม